สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมของดีสวยๆ 1 คันนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ Toyota Sport Rider นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2004 นะครับ 239,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ ออกเงิน 1 บาทครับ ผ่อน 9,000 โดยประมาณผ่อนได้แค่ 3 ปีนะครับ เนื่องจากรถปีลึกแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีครับ ยังได้ผ่อนนะครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่สมาชิกถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับ Sport Rider ตัวเกียร์ออโต้นะครับ รถสวยครับ ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่มีชนหนักตัดต่ออะไรครับ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งรถครอบครัว ต้องเรียกว่าสภาพดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครที่กำลังหานะครับ คันนี้สวย1ใน100ได้เลยครับ ลองชมดูได้ครับ 239,000 บาทนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ถ้าใครว่าแพงก็ผ่านไปก่อนเลยนะครับ รถสวยสภาพดีงามราคาก็น่าสนใจครับ ดีตรงได้ผ่อนนะครับ ผ่อนได้ 3 ปีนะครับ รถปีลึกแล้วนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบรถครอบครัวสายลุยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ขับสบายนะครับ เป็นออโต้ D4D นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านถามกันมาครับ มีออโต้ไหม มี Sport Rider ออโต้ไหม มีมาแล้วนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ใช่ชอบชมเช็ค ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆครับ เจ้าของดูแลมาดีนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ตัวนี้สายพันธุ์อึดแน่นอนนะครับ อึดถึกทน เกียร์ออโต้ครับ ขับสบาย ภายในสวยสะอาด เบาะหนังงามๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ 3 แถว แอร์เย็นทั่วถึงสะดวกสบายครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ เผื่อมีใครกำลังหานะครับ อย่างที่แจ้งแล้วมีคนชอบถามหารุ่นนี้นะครับ มีแบบผ่อนไหมมีเกียร์ออโต้ไหมนี่ครับ มีมาแล้วครับ ราคาก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถเช็ครถนะครับ ก็ใช้งานไปแล้วประมาณ 170,000 กิโลเมตรนะครับ กับพื้นที่ของ Sport Rider นะครับ หมดกังวลได้เลยครับ กว้างจริงๆครับ แล้วก็ยกสูงมาเรียบร้อยจัดทรงงามๆมาให้อย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมสำหรับงบประมาณนี้นะครับ ได้ตัวนี้ไปก็ลองคำนวณดูนะครับ คุ้มหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับเงินที่จะลงทุนนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้รถปีเก่าปีลึก หลายท่านอาจจะบอกโอ้ดียังได้ผ่อนนี่ ความหลากหลายก็มีครับ ความเข้าใจก็ต้องมีมาด้วยครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ สดก็ดีผ่อนก็ได้นะครับ ถึงปีจะลึกก็ยังจัดให้ผ่อนได้นะครับ ไปชมไปเช็คดูได้เลยครับ รถสวยคัดพิเศษนำมาฝากอีกแล้วนะครับ เป็น D4D นะครับ 2005 D4D Sport Rider ปี 2004 2.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยนะครับ ไปชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ก็มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ นานๆจะมีมานะครับ และได้ผ่อนด้วยนะครับ ทีนี้ก็ต้องคำนวณแล้วครับว่าท่านชอบจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับสำหรับผมก็ชี้เป้านะครับเสาะส่องหารถมาฝากสมาชิกนะครับ เลือกที่ไหวจัดที่ใช่จะได้ใช้รถกันได้อย่างสบายใจนะครับ มีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ Sport Rider ปี